วันนี้ค่ะขอพาดูรถอีกหนึ่งคันนะคะ เป็น Jazz V Plus ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้จะบอกว่านี่นะคะ รถสวยกริบๆทุกคนนะคะ เป็นสีเทาดำ ลงแม็กสวยๆไว้ให้ด้วยนะคะ พร้อมยางคุณภาพดีโยโกฮาม่ามาให้ด้วยจ้า นี่เลยนะคะ เป็นยางขอบ สิบห้า แบบนี้เลย คันนี้นะคะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ถึงสอง สองตำแหน่งเลยนะคะ กล้องหลังอีกหนึ่งตำแหน่งด้วยนะคะ ด้านหลังของเขานะคะ ใส่ของสัมภาระได้เยอะแยะเลยนะคะ เบาะสามารถพับราบเพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระได้ ได้จอนะคะ เป็นจอทัชสกรีนนะคะ รองรับทุกอย่างให้หมด พร้อมดูกล้องหลังได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแอร์ค่ะ จะได้เป็นแอร์ดิจิตอลแบบนี้เลยนะคะ ปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้ค่ะ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ พี เอส Auto บ้านสวน Channel นะคะ ที่ที่มีรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียมให้ได้เป็นเจ้าของกันง่ายๆ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จบทุกอย่าง วันนี้ค่ะ ขอพาดูรถอีกหนึ่งคันนะคะ เป็น Jazz V Plus ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้จะบอกว่านี่นะคะ รถสวยกริบๆทุกคนนะคะ เป็นสีเทาดำนะคะ ราคาพิเศษเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวัยรุ่นนะคะ สาย H นะคะ ใครที่ติดตามกันอยู่นะ จะบอกว่าที่ร้านเรามีรถแต่สวยๆจริงๆทุกคนนะคะ คันนี้ก็เป็นตัว V Plus นะคะ กระจังหน้าลายเส้นโครเมียม H แบบนี้ เครื่องสี่สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เสียงหวานๆเลยนะจ๊ะ ไฟตัดหมอกด้านล่างก็มาให้ด้วย ลงแม็กสวยๆไว้ให้ด้วยนะคะ พร้อมยางคุณภาพดี โยโกฮาม่ามาให้ด้วยจ้า นี่เลยนะคะ เป็นยางขอบ สิบห้า แบบนี้เลย ด้านข้างคันนี้นะคะ ได้กระจกปรับไฟฟ้าค่ะ พร้อมไฟเลี้ยวที่แก้มข้างแบบนี้เลยนะคะ มือจับสีเดียวกับตัวรถค่ะ กันศาสตร์มาพร้อมใช้งานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะคะ ที่มุมด้านหลังเลยนะคะ ว้าวนะคะ มีแบบว่าชุดแต่งหล่อๆมาให้ด้วย คันนี้นะคะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ถึงสอง สองตำแหน่งเลยนะคะ กล้องหลังอีกหนึ่งตำแหน่งด้วยนะคะ ด้านบนนะคะ มีครีบฉลามมีสปอยเลอร์มาให้ครบเลยนะคะ มาเปิดท้ายดูกัน นี่นะคะ ด้านหลังของเขานะคะ ใส่ของสัมภาระได้เยอะแยะเลยนะคะ เบาะสามารถพับราบเพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระได้นะคะ มีแผ่นรองยางแจ๊สด้านหลังช่วยทะนุถนอมตัวรถด้วย ด้านล่างเรามียางอะไหล่อุปกรณ์ เอส โอ เอส ใส่ไว้ให้ครบแล้วนะคะ ไฟส่องสว่างก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ เบาะพับแยกได้นะคะ มาดูกันสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยว่ารถเคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำมาหรือเปล่า ให้ดูว่านี่เลยนะจ๊ะ น็อตเดิมๆแบบนี้ เม็ดอาร์คเดิมนะคะ ตะเข็บเดิมด้วยเช่นกันนะคะ สวยสุดๆเลย ตัวล็อกกลอนประตูก็เดิมด้วยนะจ๊ะ ด้านหลังโปร่งโล่งสบายแบบนี้เลยนะคะ เอาล่ะนะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันค่ะที่ตั้งใจคัดมาให้ สวยจริงๆ สวยจัดๆเลยนะ มาค่ะ เปิดกันนะคะ สำหรับแผงประตูนะคะ ดีไซน์นะคะ สลับ layer กันแบบสวยๆแบบนี้นะคะ เบาะภายในนะคะ เป็นเบาะพรมสลับผ้า เบาะปรับแยกได้นะคะ Jazz ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แบบปรับเบาะราบได้นะคะ ใส่ของได้เยอะมาก มาดูกันต่อนะคะ ที่นั่งคนขับค่ะ ที่นั่งคนขับนะคะ คันนี้ก็เริ่มจากแผงประตูเลย เบาะนะคะ ได้เบาะหนัง นี่นะจ๊ะ แบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction คันนี้นะคะเป็น Jazz V Plus ทุกคนนะคะ ก็จะได้ฟังก์ชันที่พวงมาลัยมาให้ด้วยนะคะ สามารถรับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ ขึ้นรถปุ๊บก็เชื่อมต่อโทรศัพท์กับรถได้เลยแบบนี้นะคะ รับสายวางสายได้เลยนะคะ นี่นะคะที่วางแก้วนะคะ ได้จอนะคะเป็นจอทัชสกรีนนะคะรองรับทุกอย่างให้หมดพร้อมดูกล้องหลังได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแอร์ค่ะ จะได้เป็นแอร์ดิจิตอลแบบนี้เลยนะคะ ปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้ค่ะ ช่องอาวางของใส่ของกระจุกกระจิกได้ที่วางแก้ว ตรงนี้มีช่องเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี Power Outlet มาให้ด้วย ที่วางของนะคะ นี่เป็นสัดเป็นส่วนน่ารักมาก คันนี้นะคะ book service ก็ติดรถมาให้ด้วยนะคะ เป็นรถประวัติดีๆนะคะ ด้านบนพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยทุกคนม่านบังแดดคืออยู่เดิมๆดีๆเลยนะคะ อีกหนึ่งคันค่ะ ฝากกันไว้ให้ด้วยนะคะ Jazz V Plus นะคะ รถเครื่อง พันห้าร้อย ซีซี สี่สูบนะคะ ปี สิบเจ็ด ราคาพิเศษเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ยังไงฝากกันไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ที่นี่เรามีรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียม ให้ได้เป็นเจ้าของกันง่ายๆ ด้วยเงิน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจบทุกอย่าง บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ทั่วประเทศด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ